ສະບາຍດີ สวัสดีจ้า ພົບກັບเอมมี่อีกแล้วเนาะ ໃນຊ່ອງเอมมี่สาวลาว ມາເບິ່ງມາຊິມນຳກັນເນາະ. ມື້ນີ້ມີມາຢ້ຽມມາຢາມຮ້ານເຄບປາກฉีก ย่านจรัญ 79 ມາຊິມນຳກັນເລີຍ. น้องเขากำลังลงแป้ง ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆເນາະ. ໃນຊ່ວງເວລາທີ່ລໍແປ້ງຢູ່ ເຮົາກໍມາເບິ່ງວິທີການເຮັດເຄບເນາະ. ມີສັ່ງໄປມີແຢມສະຕໍເບີຣີເນາະ ນ້ອງກໍລາດໃສ່ເລີຍ ເປັນແຢມສະຕໍເບີຣີ. ຄືນ້ອງເພິ່ນຖາມວ່າໃສ່ແຢມຫຼາຍບໍ່ ມີບອກວ່າມີບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າເວລາໃສ່ແຢມຫຼາຍໆຫັ້ນນະ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ແປ້ງມັນອ່ອນເນາະ ຄືມັນຊິບໍ່ກອບຫັ້ນນະ. ມີບໍ່ມັກ ມີກໍເລີຍແບບວ່າໃສ່ບໍ່ຫຼາຍ ໃສ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ ພໍ. ແລ້ວຈາກນັ້ນກໍຕາມດ້ວຍຊັອກໂກແລັດເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນທາໄປຈັກໜ້ອຍ ກໍບໍ່ເອົາຫຼາຍອັນນີ້ເນາະ ໃສ່ໄປ. ແລ້ວມາເບິ່ງມາຊິມນຳກັນເນາະ. ຈາກນັ້ນມີສັ່ງເອົາໜ້າເມັດມະມ່ວງຫິມະພານເນາະ ແລ້ວກະໂກໂກ້ ອັນນີ້ໜ້າທີ່ແບບວ່າເຮົາເລືອກເອງໃນວິບປິງຫັ້ນນະເນາະ. ເພິ່ນຊິມີໃຫ້ເລືອກຢູ່ໃນບິນຫັ້ນນະ ໃຫ້ເຮົາໝາຍເອົາ. ອັນນີ້ກະມີສັ່ງໄປເມັດມະມ່ວງຫິມະພານ ແລ້ວກະຊັອກໂກແລັດເນາະ ຕາມດ້ວຍຊັອກໂກແລັດ. ນ້ອງເຂົາໂຮຍໄປເລີຍ ໂຮຍ ໂຮຍໄປເລີຍ ໃສ່ເຂົ້າໄປ ແຊບ ແຊບເວີ. ໂອເຄ ຈາກນັ້ນນ້ອງເຂົາກໍມາກຽມພັບ ພັບຕອນນີ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ ແປ້ງເລີ່ມກອບແລ້ວ ເປັນຕາແຊບ ນ້ຳລາຍໄຫຼເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ແຊບອີ່ຫຼີ ແຊບອີ່ຫຼີ. ໂອເຄ ຮຽບຮ້ອຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນນ້ອງເພິ່ນກໍຊິເອົາມາແບບວ່າພັກໄວ້ກ່ອນເນາະ ພັກໄວ້ໃຫ້ມັນແບບວ່າເຢັນກ່ອນ ມັນຈະໄດ້ແບບ ລົດຊາດຂອງແປ້ງມັນຊິໄດ້ກອບໆເນາະ. ພັກໄວ້ກ່ອນ ວາງໄວ້ຕົງນີ້ແຫຼະ. ມີກະໃຈຮ້ອນແລ້ວ ຢາກຈັບຢາກກິນແລ້ວຕອນນີ້ <laughs> ເຫັນແລ້ວກໍຢາກກິນແລ້ວເດ້ນີ້ເນາະ. ດຽວກໍພັກໄວ້ກ່ອນຈັກໜ້ອຍ. ເດ ຈັບແລ້ວ <laughs> ຈັບເບິ່ງວ່າມັນແຂງແລ້ວບໍ່ ມັນກອບແລ້ວບໍ່ ແບບຊີ້ນະ. ພັກໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນເນາະ.
อันนี้เนาะ ร้านเครปปากฉีกเนาะ จรัญ 79 เข้ามาบ่ไกลเด้อทุกคน เข้ามาบ่ไกลเนาะ ร้านตั้งอยู่ข้างๆ ร้านขายยา ข้างๆ ร้านขายยาเนาะทุกคน ข้างๆ ร้านขายยาเด้อจ้า ປົກກະຕິเนาะ ถ้าเป็นวิปปิ้งครีมเพิ่นสิใส่ก่อน แต่ว่ามี่บ่ได้สั่งหั้นนะ มี่เพิ่งคิดออก ก็เลยให้น้องเขามาโรยตอนนี้ โรยไปเลย ราดๆ ไปเลย ตอนนี้ก็ได้ทุกคน ถ้าต้องการวิปปิ้งครีมหลายๆ ก็ให้เพิ่นใส่เข้าไป บีบใส่เข้าไปหลายๆ เลยทุกคน ได้แล้วเด้อ เดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่งว่ามันแซ่บอีหลีบ่ สิหมดบ่ใหญ่แบบนี้ เครปใหญ่ๆ เลย มา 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 มากินนำกัน จัดไป จัดไป เครปใหญ่ๆ เครปใหญ่ๆ
แกสไตล์เมืองนอก กูก็อยู่เมืองนอก
แซ่บ จะแซ่บ มึม
นี่ เมืองนอก
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
อร่อย
แซ่บอยู่ใด
เลย กินเลย
เนาะ เดี๋ยวขอเวลากินก่อนจักหน่อยหนึ่ง
ห้องอาหารหรือเปล่า
อีกสองคนนี่พอๆ กันเลยนะ
บ้าๆ บอๆ
อีกคนก็บ้าพันคอ อีกคน
แม่จำได้ไหมที่แก
ไปเหมือนนางยำไหม
อายุสีส้ม
เรามากินกัน
ดูหนังทรงเครื่อง
อร่อยมากเลย
ชอบหอมใหญ่ อะไรนี่ดิ
ฮะ
ไข่วะ
ค่ะ นี่นะ
ไข่แทนแป้ง ยังไงวะ ไม่ได้ อ๋อ ได้
เนี่ยก็ทำแบบนี้
ได้ ได้ แต่ว่า
มี่ก็กินอย่างเดียวเนาะ บ่สนใจว่าเขาเจ้าสิเว้าอีหยังกัน เว้าไปเว้าไป มี่ก็กินไปกินไป แซ่บแซ่บ มื้อนี้เนาะ ก็ขอหม่ำวิปปิ้ง <laughs> ปกติก็โดนๆ เทื่อเนาะ เพราะว่ามี่เป็นคนแบบอ้วนไวหั้นนะ ก็เลยแบบบ่อยากกินของที่มันหวานๆ มันๆ ปานใด แต่ถามว่าอยากบ่ อยาก อยาก แต่ว่าอดเอาเนาะ กินหลายมันก็บ่ดี มันเฮ็ดให้เฮาอ้วนไว โดยเฉพาะมี่เองเป็นคนที่แบบว่ากินหยังหน่อยหนึ่งก็อ้วนขึ้นแล้วหั้นนะ คือเว้าจั่งซั้นซะว่า ย่างผ่านอาหารซื่อๆ หั้นนะ <laughs> ก็อ้วนแล้ว <laughs> งึดอีหลีได๋ บางคนเนาะ เขาเจ้าแบบว่ากินส่ำใดหั้นนะ ก็ยังบ่อ้วน แบบโตจ่อยๆ ผอมๆ แบบซี้นะ โอ้โห สะออนเด้แบบนั้นนะเนาะ มี่ก็อยากเป็นอยู่โตน้อยๆ แบบเพิ่นกินได้ตลอด อยากกินหยังก็กินได้แบบซี้หั้นนะ เฮาก็ส่ำสิกิน แต่ว่ามี่เองมันบ่เป็นแบบนั้น กินใส่คำหนึ่งสองคำ คือพวกวิปปิ้งเครปอีหยังแบบนี้ มี่กินใส่นี่สองสามมื้อน้ำหนักขึ้นเลยเนาะทุกคน มัน ຕັ້ງບໍ່ຄືກັນອີ່ຫຼີໃດ໋ຮ່າງກາຍ ອາດຊິເປັນເພາະວ່າລະບົບເຜົາຜານຂອງເຮົາມັนบ่ดีบ่ หรือว่าแนวใด ก็บ่รู้คือกัน เมื่อก่อนนะมีอ้วนอ้วนเดะเนาะ กว่าสิได้แบบว่าส่ำนี้หั้นนะ โอ้ ออกกำลังกายหนักแฮง คือมื้อนี้เนาะ มีกินเครปไปแล้วแบบซี้ เอาวิปปิ้งไปเต็มที่แบบซี้ หวานๆ มันๆ มีก็ต้องไปออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงในมื้ออื่นเนาะ พรุ่งนี้ <laughs> มีต้องได้ออกกำลังกาย แต่ว่าคิดซะว่าแบบเฮาโดนๆ เทื่อหนึ่งกินแบบซี้นะ ก็เลยแบบว่ากินเต็มที่ซะมื้อนี้เนาะ แล้วมื้ออื่นมื้อต่อไปเฮาก็บ่ได้กิน แล้วก็ไปเบิร์นออก คือไปออกกำลังกายให้เหื่อมันออก ให้มันเผาผลาญออกแหน่ สำหรับโตมี่เองเนาะ ถ้าบ่ออกกำลังกายหั้นนะทุกคน แบบว่า คือแบบรู้สึกอึดอัด แล้วก็แบบมันก็เริ่มค่อยๆ อ้วนๆ ขึ้นได้เนาะ บ่รู้ว่าเป็นหยัง บ่หาวิธีแก้แล้วก็บ่แบบได้ผลนะเนาะ สิ่งที่ได้ผลก็คือลดการกินของหวานของมันอิหยังแบบซี้ แล้วก็กินน้อยลง อันนี้คือแบบว่าได้ผลแน่นอน แต่ว่าถ้ายามใดที่มีแบบว่ามากินเต็มที่ติดต่อกันประมาณ 3-4 มื้อแบบซี้นะ โดยเฉพาะของหวานของมันนี่ อ้วนขึ้นแบบว่าทันตาเห็นเลย ใน 3-4 มื้อรู้สึกเลยว่าอ้วนขึ้นเนาะ อันนี้ก็ลูกชายเพิ่นเนาะ ลูกชายพี่เอ น่าฮักคือแม่เลย น่ารักเด้ เว้าเก่งๆ นะ <laughs> แซ่บแฮงเนาะ แวะเข้ามากิน มาซิมกันได้เนาะ ร้านเพิ่นกะราคาก็บ่ได้แพงเนาะ ราคาบ่ได้แพง คือโตที่มีกินนี่ก็ราคา 35 บาทเนาะ มันก็มีหลายๆ หน้า แบบว่าให้เราเลือกซื้อเลือกซิมกันได้เลยเนาะ มีป้ายอยู่หน้าร้าน เมนูให้เลือกได้เลยอยู่หน้าร้าน เพิ่นก็สิมี คือเขาเอิ้นว่าอิหยัง บิลเนาะ ให้เราเลือกหมายเอาเนาะ สำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากสั่งเค้กเนาะ เอ้ย ขอโทษ คือแบบว่าอยากสั่งเครปแบบซี้นะ เฮากะเอาบิลมาเนาะ คือเอาแบบเมนูหั้นนะมา เฮาก็เลือกติ๊กๆ เอาตามแต่ละหน้าที่เพิ่นเขียนไว้อยู่ในบิลนั่นเนาะ ม่ำๆ เต็มที่เลย อ้วน <laughs> น้องเขาอ้วนเนาะ กินเครป คือแม่ขายเครป ลูกก็กิน อ้วนนำกันเนาะ เฮาอ้วนนำกัน แซ่บ แม่ค้าใจดี เครปพี่เอมีเครปอะไรบ้างคะพี่เอ
เคฟนะคะ มีทั้ง เคฟ มีแป้งเคฟนะคะ ก็มี charcoal แล้วก็มีวานิลา แล้วก็มี rainbow rainbow ก็จะมีสีเหลือง
เอ
สีชมพูนะคะ แต่ว่าเป็นของเด็กๆนะคะแต่ว่า
โอ้
ที่ยอดฮิตที่สุดก็จะเป็น วานิลา เป็นวานิลาที่ เขารู้จักกันเยอะกว่า
ค่ะ
charcoal ก็ลองมาอีกทีนึง เพราะบางคน charcoal เขาคิดว่าสุขภาพ
อืม
เพราะ charcoal เป็นคาร์บอน แล้วก็
ค่ะ
เริ่มแรกก็สตาร์ทอยู่ที่แป้ง 5 บาท ตามแต่ละไส้หน้าแยม แล้วก็
มีหน้าแยม
หน้าแต่ละหน้าราคาจะไม่เท่ากัน หน้าที่จะแพงๆก็จะเป็นพวก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะฮอทดอก
ฮอนดอกฮอนดอกแฮม
แฮม ชีส แล้วก็ พวกฝอยทองแต่ละอย่างว่าอยากได้อะไรมากขึ้น
ค่ะมันเดี๋ยวแปะขึ้นไป
ราคาก็ตามที่รายการเลือก
อืม
นี่นะคะอยู่จรัญ79 ทางเข้าจากปากซอยเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ 300 เมตรอยู่ขวามือ แล้วก็ หน้าร้านจะเห็นป้ายเลย แล้วก็มีร้าน
ใช่ มันขึ้นป้ายไว้
เคฟญี่ปุ่นค่ะ ร้านเคฟญี่ปุ่น จะเห็นชัดเลยอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากที่นี่ก็ลูกค้าเข้าตลอด ค่ะ ถ้ายังไงก็ลอง มาชิมได้ อันนี้นะคะก็เป็นเมนูแนะนำนะคะเพิ่งมาใหม่อะค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า ทานง่ายๆสบายๆ ก็จะเป็นพวกขนมปังนะคะ แล้วก็มีวิปครีมแล้วก็มีฝอยทอง
เออน่ากินจังเลย
อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้รูปแบบใหม่นะคะ กินง่ายๆทานง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ต้องรอนาน
แล้วอันนั้นเป็นถ้วยๆนะมันคืออะไรคะพี่
อันนี้ก็คือเป็น วิป
ตามนี้เลย
ล้วนนะคะวิ
วิปล้วน
ปครีมล้วนใส่แก้ว
ใส่แก้ว
อันนี้บางคนก็จะชอบกินแบบว่า ไม่ต้องกินไม่ต้องทานแป้งแล้วก็จะมี
อืม
วิปครีมล้วนๆนะคะ
คือไม่มีแป้งอันนี้ราคา35
ใช่
บาทนี่คือว่า
35ขึ้นไป
35เริ่มต้นที่35
ใช่35ขึ้นไปค่ะ
ถ้าเราเติมอะไรก็แบบ
ก็ถ้าเกิดเราเลือกหน้าเพิ่ม
พอเติม
เราอยากได้กินอะไรที่เพิ่มก็คือราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอย่างเงี้ย
ก็ อ๋อก็เพิ่มขึ้นโอเคค่ะ
ค่ะ
อันผลไม้อะไรนะคะพี่เอ
อันนี้ผลไม้เครป fruit เบอร์รี่
เคฟ
ผลไม้เคลือบน้ำตาลเครป fruit เบอร์รี่
เคฟฟูดเบอร์รี่อ๋อโหน่ากินมากเลยมันออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เปรี้ยวเลยนะคะ ไม่เปรี้ยวนิดนึง จะต้องตัดต้องกินมันจะตัด
อืม ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเด้อแวะเข้ามาซิมกันได้จรัญ79เนาะทางร้านเพิ่นก็ยินดีต้อนรับ อย่าลืมบอกว่ารู้จักร้านเครปปากซีกจากช่องเอมมี่สาวลาว เพิ่นสิเติมให้เต็มที่เนาะอยากได้วิปปิ้งครีมหลายๆบอกเพิ่นไปเลย เดี๋ยวเพิ่นจัดให้เนาะ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ແລະ ຢ່າລືມກົດກະດິ່ງນຳເດີ້ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ພາດຄລິບວິດີໂອໃໝ່ໆຂອງມີ. ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບໜ້າວ່າມີຊິພາໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ໃສ ຫຼືວ່າຊິມາເລົ່າອີ່ຫຍັງໃຫ້ຟັງ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ບາຍບາຍ.